เล่าไปเรื่อยเสือสมิงชื่อเสียงของเสือแย้มดังกระชอนในพื้นที่ภาคกลางตอนบนอยู่ร่วม10ปีเมื่อสมัยเมื่อห้าปีที่แล้วจะหาเจ้าหน้าที่ที่มีฝีมือกำลาบหรือจับตัวให้ได้ก็ไม่มีเพราะว่าเสือแย้มนอกจากมีกองโลกสมุนอยู่อย่างมากมายเข้าถึงตัวได้ยากแล้ว ตัวของเสือย้ามเองก็ยังเป็นหนึ่งในขุจนโจรจอมขมังเวทอีกผู้หนึ่งที่เลื่องลือเรื่องหนังเหนียวยิงไม่เข้าผิวกายคงทนต่อกระสุนปืนและของมีคมทุกชนิดหลายครั้งยามเมื่อถูกล้อมไว้ทุกด้านแต่พอตีกรอบเข้าไปกลับไม่พบตัวเสือย้มแล้วทั้งที่ก็เห็นตัวและยิงต่อสู้กันอยู่ไม่รู้วหายตัวไปไหนจนคิดกันว่าเสือย้มนั้นมีวิชากำบังกายหายตัวได้อีกอย่างหนึ่ง ก็เลยลอยนวลอยู่มาได้ถึงสิบกว่าปีในช่วงที่มีชื่อเสียงดังกระชอนที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเพียงแค่นักเลงหัวไม้ตาหมูบ้านทั่วไปไม่มีการงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรสุดท้ายก็กลายเป็นหัวขโมยปนจี้ชิงทรัพย์สินเล็กๆก่อนช่วงนั้นก็ไม่มีชาวบ้านอยากจะตอแยด้วยเพราะรู้นิสัยว่าเป็นนักเลงแต่เสือแย้มก็ไม่เคยจะทำร้ายผู้ที่อ่อนแอกว่าแม้บางครั้งจะบอกเจ้าทรัพย์ว่า ต้องการเพียงแค่ทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยไม่ต้องการจะทำร้ายใครทั้งสิน้นแต่หากว่าเจ้าทรัพย์เกิดมีอาการขัดขืนขึ้นมาแต่เสือแย้มได้ลั่นวาจาไปแล้วไม่ต้องการจะทำร้ายใครและเสือแย้มก็ไม่ได้ทำจริงๆตามสัจจะที่ได้ลั่นวาจาออกไปเพราะยังไงก็ไม่มีใครสามารถทำอันตรายกับเสือแย้มได้เพราะอาวุธเพราะอาวุธที่เจ้าทรัพย์แอบใช้ทำร้ายตอนทีเผลอนั้นไม่ได้ละคายผิวของเสือแย้มเลย ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าปืนเพราะแต่เดิมเสือแย้มมาใช้นักเลงไล่น้ำยาเหมือนอันตรพานทั่วไปหากแต่ว่าเป็นคนมีวิชาอาคมที่สืบทอดมาจากพ่อของตนเองซึ่งถิ่นนั้นต่างกันรู้จักชื่อเสียงด้านวิชาอาคมของพ่อเสือแย้มกันเป็นอย่างดีแต่นิสัยแกเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านซะมากกว่าซึ่งมันตรงกันข้ามกับเสือแย้มโดยสิ้นเชิงที่เกิดขึ้นมาในเลิกดาวโจนชื่อของเสือแย้มเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่ว แต่ว่าคนละด้านกันกันกบผู้เป็นพ่อจากนั้นก็เริ่มมีลูกน้องมาขออยู่ร่วมกกเลยๆมาจนกลายมาเป็น,จนโจรกกใหญ่มีชื่อเสียงปนขาาไปทั่วทั้งภาคเพราะต้องดูแลลูกสมุนให้ทั่วถึงกินดีอยู่ดีที่ต้องข่าก็เพราะว่าชาวบ้านร่วมกันต่อสู้จึงจําเป็นต้องข่าเพื่อให้เกิดความยำเกรงไม่กล้าที่จะขัดขืนได้อีกแต่มันก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆตามจํานวนครั้งที่ออกปนกันแทบนับไม่ถ้วนและโดยความที่เสือยํา เป็นคนใจกว้างพร้อมกับมีความเหี้ยมในตัวก็เลยเป็นเรื่องเด็ดขาดที่ทําให้ไม่มีลูกสมุนคนไหนกล้าที่จะหักหลังหากว่าใครต้องการจะอยู่ร่วมกันก็อยู่หากว่าใครต้องการจะเลิกเป็นโจรออกไปตั้งตัวใหม่เสือแย้มก็ยินดีแถมยังให้ทุนเพื่อไปตั้งหลักตั้งตัวอีกด้วยแต่หากว่ามีใครคิดทรยศหักหลังบอกที่อยู่ที่ซ่อนตัวของพรรคพวกเพื่อนฝูงก็จะถูกตามฆ่าอย่างโหดเทียมไม่ป่านี้เช่นกัน เพราะถือได้ว่าให้โอกาสไปในทางที่ดีแล้วกับไม่ชอบข้อนี้เองที่ทําให้เสือแย้มเป็นที่ยําเกงต่อหลูกสมุนเป็นอย่างมากเพราะว่าสําหรับผู้ที่มีวิชาอาคมไม่ว่าจะเป็นเสือป่นฆ่าหรือใครกร็ตามคําว่าสัจจะถือเป็นข้อปฏิบัติอย่างเข่งครัดอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวในระยะสิบปีมานี้เสือแย้มได้แหกวงล้อมของเจ้าหน้าที่ในเขตนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนเพราะกกของเสือแย้มแต่ก็มีอีกมากที่หาตัวของเสือแย้มไม่เจอ เพราะกกของเสือแย้มไม่เผยเบาะแสะหรือทิ้งลองลอยอะไรที่จะบ่งบอกว่าจะปล้นที่ไหนและไปทางใดหลังจากนั้นจึงเป็นเรื่องอยากที่จะตามหาตัวจนเจอได้ในช่วงหลังๆเพราะเสือแย้มไม่อยากจะประทะกับเจ้าหน้าที่แม้ว่าตนเองนั้นจะมีดีไม่กลัวใครก็ตามแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเจอเข้ากับกลุ่มของเจ้าหน้าที่อย่างจังเข้าแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็ข้าวที่เขาปล้นตลาดแห่งหนึ่งแล้วดันไปเจอเข้ากับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ ที่ตามแก่ร้อยเสือจบโจรป่นวัวควายชาวบ้านที่มีชื่ออยู่ในทางภาคกลางได้ข่าวมาว่าเสือจบได้หนีมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเมียซึ่งเป็นแม่ค้าในตลาดไม่ทันจะได้พบตัวเสือจบตลาดก็ถูกเสือแย้มกับปลูกสมุนเข้าป่นซะก่อนเจ้าหน้าที่ที่มากันในนอกเครื่องแบบปะปนกับชาวบ้านรวมรวมยี่สิบกว่าคนก็เกิดการต่อสู้ยิงกันสนัน่นทั้งพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าต่างพากันวิ่งหนีตายวุ่นวายไปหมด สินค้ากระจัดกระจายละเกะละกะจนไม่เหลือชิ้นดีมีเสียงตะโกนบอกว่าเสือแย้มเจ้าหน้าที่ถึงได้รู้ว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับจอมโจรขมังเวทเขาแล้วแต่ว่าครั้งนั้นเจ้าหน้าที่มีมากกว่าเพราะเสือแย้มต้องการจะเข้ามาป้นเอาสเสบียงเท่านั้นจึงไม่ได้มีลูกสมุนมามากเหมือนกับป้นทรัพย์ก็เลยถูกกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดมยิงอย่างไม่ยั้งมือเพราะรู้จักกิตติศัพท์ของเสือแย้มมานานเสือแย้มจึงสั่งให้ลูกสมุนได้หนีไปก่อน ส่วนตนเองยังยิงสู้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่เพื่อกันไว้ให้กระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ถูกล่างของเสือแย้มเข้าจังๆหลายนัดแต่นั่นมันไม่ได้ทําให้เสือแย้มสิน้นฤทธิ์แต่อย่างใดเพราะว่ากระสุนปืนนั้นมันไม่ได้ละคายผิวของเสือแย้มแม้แต่น้อยแต่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ซะเองที่ต้องหลบกระสุนปืนของเสือแย้มเพราะว่าปืนของเสือแย้มนั้นมีอนุภาพรุนแรงและทันสมัยกว่ามากสุดท้ายก็ไม่ได้ตัวของเสือแย้มแต่อย่างใดก็เลยคิดจะเปลี่ยนแผน จับเอาตัวเมียของเสือจบกลับไปสอบเครียดอยู่สามวันสามคืนโดยกันเพื่อจะบีบให้เสือจบเข้ามอบตัวซะโดยดีเสือจบนั้นไม่ได้มีแค่เมียแต่ว่ายังมีลูกหญิงชายอีกสองคนสุดท้ายจำต้องเข้ามอบตัวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ปล่อยเมียกลับไปอยู่กับลูกเพราะว่าลูกเมียไม่ได้รับรู้เรื่องที่ตนเป็นโจรป้นวัวควายชาวบ้านโดยซ้ําเสือจบเองก็เป็นโจรที่มีวิชาาคมไม่ต่างกันกันกบเสือแย้มเจ้าหน้าที่ไม่เคยจับตัวได้ หรือแม้แต่เข้าถึงตัวเสือจบเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็เลยคิดจะมีแผนที่จะใช้โจนปราบโจรขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าเสือจบกับเสือแย้มนั้นใครจะมีวิชาอาคมเหนือกว่ากันแต่คิดว่าเสือจบน่าจะมีวิธีฆ่าคนที่มีอาคมเช่นเดียวกันกับตนได้เพราะว่าเสือแย้มเองก็คงจะขาดไม่ถึงจึงได้ต่อรองกับเสือจบว่าหากจัดการกับเสือแย้มได้ตัวของเสือจบเองก็จะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ไม่มีเจ้าหน้าที่มาตามจับอีกและจะปิดคดีให้เพราะเสือจบเองก็ไม่เคยมีประวัติปนฆ่าเจ้าทรัพย์เลยแม้แต่รายเดียวเสือจบจึงได้รับปากจะตามล่าเสือแย้มโดยความเต็มใจใช้เวลาอยู่เกือบสองเดือนเสือจบก็บสาม,มารถฆ่าเสือแย้มได้โดยการร่วมมือกับลูกสมุนของเสือแย้มเองอีกสามคนและสวมรอยเป็นพี่น้องกับลูกสมุนพวกนั้นเข้าร่วมกกกับเสือแย้มความที่ลูกสมุนยำเกงตนเองมาก เสือแย้มก็เลยไม่คิดที่จะระแวงอะไรทั้งสิน้นและเสือแย้มเองยามที่ไม่ได้ออกปนก็มักจะชอบดื่มจนเมาไมเป็นปกติไม่ต่างก,กันกับพวกลูกสมุนของตนเองในวันที่เสือจบนั้นเฝ้ารอเสือแย้มได้ดื่มกินจนเมาไม่ได้สติสามลูกสมุนที่วางแผนกันร่วมไว้กับเสือจบจึงได้พากันเข้าไปในที่พักของเสือแย้มพร้อมกับจับตัวมัดเอาไว้แต่แม้ว่าจะเมาไม้เสือแย้มก็ยังรู้สึกตัวและโวยวายขึ้น เพราะไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาในที่พักของตนมาก่อนแต่ด้วยฤทธิ์ของความเมาจึงได้ถูกลูกสมุนของตนเองและเสือจบจับมัดจนได้ไม่ช้าก็ถูกไม้ไผ่ลวกเสียมแหลมที่เสือจบได้เตรียมติดตัวเอาไว้กระสวกเข้าไปสุดแรงจนมิดเกือบฟุตที่รูทวารเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์วิชาหนังเหนียวของเสือแย้มนั่นเองเสือแย้มสะดุ้งเฮือกสุดตัวแหกปากร้องรั้นด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ถูกลูกน้องใช้เชือกลัรัดที่คอจนแน่นเงียบเสียงไปพอเลือดตกถึงพื้นธรณีอาคมขลังหนังเหนียวของเสือแย้มก็เสื่อมลงทันทีมีดพกยาวเท่าฝ่ามือที่เสือจบพกติดตัวไว้ตลอดเวลาก็กระนำแทงเข้าไปที่ล่างของเสือแย้มแบบไม่ยั้งมือเพื่อให้แน่ใจว่าเสือแย้มนั้นตายสนิทจริงๆปากที่อ้าค้างดวงตาที่เบิกโพลงของเสือแย้มยังค้างอยู่แบบนั้น จนแน่นิ่งตายสนิทคาเชือกที่รัดคออยู่และบาดแผลนับสิบที่เลือดแดงฉานไปทั่วทั้งล่างไม่มีใครได้ยินเสียงพาอต่างกับเมาไม้กันหมดเนื่องจากว่าซุมของเสือแย้มนั้นซ่อนอยู่ในป่าลึกมีแต่เสียงจิ้งหรีดเลไลร้องกันละงมจนแทบจะกบเสียงทุกสรรพสิ่งไปจนหมดพอจบสิ่งงานลูกสมุนทั้งสาของเสือแย้มเองและเสือจบต่างก็ได้แยกย้ายกันไปดยตัวของสามลูกสมุนของเสือแย้มนั้น เสือจบก็ไม่รู้โดยซ้ำว่าแคนเคืองอะไรเสือแย้มมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าถึงได้ยอมร่วมมือกับเสือจบได้โดยง่ายแต่ก็นั่นแหละขึ้นชื่อว่าเสือแล้วไม่ตายโดยน้ำมือของเจ้าหน้าที่ก็ตายโดยน้ำมือของพวกเดียวกันหรือไม่กับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละเสือจบได้เป็นอิสระและได้เปลี่ยนชื่อเสียงเลียงนามเสือใหม่ปิดคดีด้วยการต่อสู้กับเสือแย้มจนตายด้วยกันทั้งคู่ไม่มีใครติดใจสงสัย พอทั้งสองนั้นมีชื่อเสียงด้านวิชาอาคมพอๆกันและเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องติดตามจับกลุมเสือจบต่อไปอีกด้วยไว้พบกันใหม่